วัดภูพร้าว
ใส่หมองใดก็เอิ้นว่าวัดภูผา
โอ้ หวัง มายามนี้บ่มีหมอกมีหยังเลย มันเบิดงามมันเบิดยามล่ะ
ฮะ ได้เหรอบอยข้างใน ให้ถ่ายให้
บ่ถ่ายแล้วครับ
ฮะ ข้างในใครถ่ายให้
บ่ถ่ายครับ ไปกราบซื่อ ไปหากราบพระ ได้มาแล้วก็ไปหากราบพระ
มันจะถ่ายอยู่จักหน่อยก่อนถ่ายลงไป ไปเฮ็ดเลี้ยว
หึ
ถ่ายเลี้ยว
ถ่ายเดี่ยวแนวใดครับ
เอาเอาไปลงในอันนั้น
ผมบ่ได้ลงเดี่ยว ผมลง YouTube ล่ะ ขี้คร้านเฮ็ด
เออมันจะเฮ็ด YouTube
เพจเฮ็ด
นี่มันต้องทำแบบนี้นี่พื้นที่แถวนี้นี่มันถึงได้
เฮ็ดเป็นที่ท่องเที่ยว
ใส่เขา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 เอิ้นว่าจังไดเนี่ย ให้เอิ้นว่าวัดภูผาคือบ่มีชื่อ
พี่พี่พี่ ครับ มี
ไปซื้อเขาเพิ่นอยู่ไส นี่กูจะปลูกดอกดอกไอ้นี่แหละ อยากอยากได้ขนาดได้ดอกอันนี้แต่ว่าไปปลูกมันบ่
โอ้ ตอนผมมา ตอนเรามารอบนั้นมันบ่มีแม่นบ่ครับศาลาข้างหลังนี่
ฮะ
ศาลาข้างหลังคือจะบ่มี นี่ ไอ้ที่เขาเอิ้นว่าภูพร้าวมันแม่น
ใส่
แม่นบ่
ใส่
นี่ล่ะแต่กี้ ไอ้
ใส่ซื้ออยู่ใส่
มันบ่มีชื่อหรอก ไอ้ตอนกลางคืนมันจะเป็นสีหยัง
แม่นมันสิออก
ออกสี
ฝุ่นฝุ่นวิวตัวนั้นมันงามนะ
อยู่นี่มันจะออกสี
ท้ายก็นักเรียน สุดท้ายก็นักเรียนเขาจะ